ถ้าเรามีความเชื่อมีความมั่นใจวางใจลงอย่างนี้ ทุกย่างก้าวแห่งชีวิต ทุกขณะจิตที่เป็นไป เราก็จะเก็บเกี่ยวสัมภารธรรมเก็บกรรมบุญกุศล ไม่ว่าจะเกิดจากความคิด จากคำพูด จากการกระทำ ก็ล้วนแต่ให้เกิดบุญกุศล เพื่อจะได้เป็นที่พึ่งให้กับดวงจิตดวงใจของเรา แล้วอีกประการหนึ่ง งานอย่างนี้ กิจกรรมเช่นนี้ เป็นการให้เราทั้งหลายได้ทำหน้าที่ ทำหน้าที่สืบทอดรักษาพระพุทธศาสนา หน้าที่ของพุทธบริษัท องค์สมเด็จพระบรมศาสดาได้ตรัสเอาไว้ว่า พุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองหรือจะเสื่อมสลาย ไม่ได้เกี่ยวกับบุคคลอื่น ไม่ได้เกี่ยวกับใครอื่น ขึ้นอยู่กับพุทธบริษัทของเรา ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา หากเราท่านทั้งหลายยังทำหน้าที่ของตนเอง เข้มข้น แข็งขัน สมบูรณ์ พุทธศาสนาก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้น โดยเฉพาะเจริญรุ่งเรืองในใจของเราก่อน